คลิปนี้วัดคาเฟ่จะนำภาพบรรยากาศการเปิดร้านของสาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า บ้านปากดอน ตำบลวังน้ำคู้ อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกมาฝากกันค่ะ สำหรับสาขานี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าบรรยากาศดีมากๆค่ะ เพราะพิกัดร้านของสาขานี้นะคะอยู่ในชุมชน หมู่บ้านที่มีท้องทุ่งนาค่ะ เปิดคู่กับร้านก๋วยเตี๋ยวนายนาวา ซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดเจ้าดังของเมืองพิษณุโลกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศการเรียนการสอน และการร่วมพูดคุยกับพี่อุว่าก่อนจะเปิดร้านนั้นได้มีการตัดสินใจยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สองรอบก็ได้ จะดูน่ากินแล้วก็ถุงใหญ่ กินได้เลยนะลูกก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหอมนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวหอม
ชามะนาว
ชามะนาวต้องเปลี่ยนแก้วจ้ะใช่ค่ะว่า
แก้วใหม่
นี่เอาขึ้นรถก่อนก็ได้ค่ะใส่ตรงไหน วันนี้นะคะทีมงานวัดคาเฟ่ก็มาอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ก็ได้มาเจอกับพี่อุนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะคะ
นาวก๋วยเตี๋ยวละนาวานายนาวาค่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวนายนาวานะคะ วันนี้มีเจ้าของร้านด้วยเสียงได้ยินเสียงเจ้าของร้านแล้วแต่ยังไม่เจอหน้านะคะ ก็คือที่นี่นะคะบอกก่อนว่ามีก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดนะคะ ขายดีเรียกว่าขึ้นชื่อเลยขนาดอยู่ในซอยก็ยังมีลูกค้านะคะ แวะเข้ามาทานเยอะมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะผลอยากจะมาพูดคุยกับพี่อูนิดนึงว่า เพราะอะไรจุดไหนทำไมถึงเลือกที่จะ ติดต่อแฟรนไชส์วัดคาเฟ่เข้ามาค่ะ
ค่ะที่เลือกเพราะว่าที่ร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่ง
อืม
ก็อยากให้มีครบวงจรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเราก็เปิดดูในเฟซ
อืม
เจอเห็นของวัดคาเฟ่สาขาเยอะค่ะเลยมั่นใจ
<laughs> อันดับแรกก่อนที่เลือกก็คือสาขาเขามีเยอะใช่ไหมคะอ่า
เออใช่
ได้ชิมรสชาติก่อนเปิดไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมค่ะ
อืม <laughs> ยังไม่ได้ชิมแล้วทำไมถึงคิดว่าเออไม่ได้ชิมก็ต้องเลือกแหละอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดูจาก สาขา
อืม
ดูจาก แบรนด์เขาเนี่ยค่ะ
<laughs> เอาง่ายๆว่าพอเข้าไปดูแล้วถูกใจก่อนแหละเบื้องต้นนะคะ
ใช
แล้วก็มั่นใจเพราะว่าเรามีสาขาเยอะนะคะ
่
ก็เลยติดต่อมาเนาะ
ค่ะ
ค้นหาหรือว่าติดต่อข้อมูลยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
อืม อันนี้คือเข้าไปในไหนเอ่ย
ในเฟซค่ะ
อืม ในเฟซแล้วก็คือติดต่อ inbox เข้าไป
ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคะในส่วนของอ่าแอดมินที่เขาดูแล
ดีค่ะ บริการดีค่ะ
อืม บริการดีตอบไวไหมคะ
ไปค่ะ
อืม ต้องถามว่าตอบไวไหมคะ เดี๋ยวจะได้ไป เอ่อ ดูแลอีกทีหนึ่งเนาะนะ <laughs> แล้วก็วันนี้นะคะ
ไปค่ะ <chuckles>
เปิดร้านวันแรกพร้อมการจัดโปรโมชั่นด้วย
ค่ะ
ชงไปกี่ถุงแล้วคะ
ไม่ได้นับเลยค่ะ <chuckles>
เริ่มชงตั้งแต่เก้าโมงครึ่งเนาะนะคะ
ใช่
แล้วก็เพิ่งจะมีเวลาว่างนะคะ ถ้า อ่า คำนวณจากที่เราทำแล้วน่าจะประมาณร้อยกว่าถุงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ พอ อ่า ติดต่อมาแล้วทีมงานเข้ามาดูแลแล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ <laughs>
<chuckles>
รู้ รู้สึกเหนื่อยมากตอนนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้พักไม่ได้ทานข้าวกันเลยเนาะนะคะ
<chuckles> อืม ค่ะ
ก็ถือได้ว่าพี่อุ๊ก็เป็นอีกคนนึงนะคะ ที่มีทำเลดีนะคะ มีการเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ถือว่าเป็นไอเดียดี แล้วก็เลือกแฟรนไชส์เครื่องดื่มนะคะ วัดคาเฟ่ของเรามาขายคู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของทำเลก็เป็นบรรยากาศดีค่ะ อยู่ ไม่ห่างจากถนนใหญ่ถนนหลักเท่าไหร่นะคะ เข้ามานิดหน่อยเนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ยังไงฝนก็ขอฝากร้านก๋วยเตี๋ยวนายนาวา แล้วก็วัดคาเฟ่สาขาที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาก็ แวะด้วย
ค่ะ
นะคะ พี่อูฝากร้านไหมคะ
ค่ะ ฝากร้านก๋วยเตี๋ยวนายนาวาด้วยค่ะ
นะคะ
มีอาหารตามสั่งมีกาแฟวัดคาเฟ่ค่ะ
อืม ก๋วยเตี๋ยวหอมมากๆค่ะ
<chuckles> อร่อยมากๆค่ะ <chuckles>
ค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่อุมากๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปแอบชิมก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทีมงานวัดคาเฟ่ต้องขอขอบคุณก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดจากพี่อุนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนายนาวาด้วย ที่ได้ดูแลและต้อนรับทีมงานวัดคาเฟ่ของเราเป็นอย่างดีนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกหรือพื้นที่ใกล้เคียง อย่าลืมนะคะ แวะมาชิมวัดคาเฟ่สาขาปากดอน และก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆกันได้เลยค่ะ